ในส่วนของอุดมศึกษาก็เช่นกันนะณวันนี้หลายประเทศในยุโรปนะที่ นักเรียนทุนนักเรียนไทยเข้าไปศึกษาเยอะมากนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนั้นเขามองว่าเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะถ้าเขาสามารถมาเปิดเป็นแคมปัสหรือว่าวิทยาเขตในประเทศไทยนะเป็นความร่วมมือระหว่างอุดมศึกษาก็อยากจะให้แทรกไปดูนะในส่วนของกรอบข้อตกลงความร่วมมือตรงนี้ว่าสามารถที่จะทำได้หรือไม่นะครับแล้วก็ในส่วนของ กิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะในเรื่องของพลังงานสะอาดนะของเขาไปดูแล้วในเรื่องของ กังหันนะใช้พลังลมนะในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ในส่วนของเขื่อนนะใช้พลังงานน้ำเขาสามารถที่จะปล่อยน้ำผลิตแสงผลิตพลังงานไฟฟ้าเสร็จแล้วก็ย้อนกลับสู่มาแล้วก็หมุนเวียนแบบนี้ไม่ต้องใช้น้ำเป็นปริมาณเยอะแต่ว่าใช้ระบบหมุนเวียนมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะมองว่าถ้าเป็นประโยชน์กับประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้อย่าคำนึงในเรื่องของเคยได้ประโยชน์เคยเสียประโยชน์นะเอายึดวินวินก่อนนะของเรามีสินค้าเยอะของเขาไม่มีก็ตกลงไปเลยของเขามีเยอะของเราไม่มีก็ตกลงไปเลยนะก็ขอความร่วมมือว่าเมื่อทำข้อตกลงฉบับนี้แล้วให้เร่งแปลงจากเอกสารสู่การปฏิบัติขอบคุณมากครับ